สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 โพลชี้พรรคอนุรักษ์นิยมคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งในประเทศเยอรมนีนะครับ พรรคอนุรักษ์นิยมของเยอรมนีคว้าชัยเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาขณะที่แบ่งผลเลือกตั้งให้กับพรรคฝ่ายขวาจัดเยอรมนี ทำคะแนนขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ซึ่ง อาจจะสร้างงานหินให้กับผู้นำพรรคเฟเดริก แมสนะครับในการจัดตั้ง รัฐบาลผสม ในเดือนหน้า การเลือกตั้งของเยอรมนีเป็นที่จับตามองดูกันทั่วโลกนะครับในขณะที่ ยุโรปกำลังอยู่ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำระส่ำระสายจากการที่ ถูกทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ทอดทิ้ง รวมทั้งส่ง ตัวแทนระดับสูงไม่ว่าจะเป็นเจดี แวนส์นะครับรอง ประธานาธิบดี นายพิท เฮกเซตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไป เยือนยุโรปหรือว่าเข้าร่วมประชุมยุโรป ในช่วงที่ผ่านมาพร้อมกับใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะครับโจมตี เยอรมนีโดยเฉพาะยิ่งนายเจดีแวนส์นะครับ ในเรื่องของ สิทธิเสรีภาพของประชาชนรวมทั้งนโยบายผู้อพยพเข้าเมือง อีกด้วย ส่วนเฮกเซตเอง บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ยุโรปหรือว่านาโตจะต้องร่วมมือกัน เพื่อที่จะช่วยตัวเองกันมากยิ่งขึ้นจะหวัง ให้สหรัฐอเมริกามาคุ้มครองทางด้านการทหารเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ทางโดนัลด์ทรัมป์เองก็เรียกร้อง ให้ยุโรปต้องเพิ่มงบประมาณ ทางด้านการทหารจาก 2% ต่อ GDP เป็น 5% ต่อ GDP ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทางนาโต้ไม่มีทางที่จะ ทำได้เยอรมนีเป็นเสาหลักของสหภาพยุโรปรวมทั้งของนาโต้อีกด้วยถ้าหากว่าเศรษฐกิจของทางด้านเยอรมนีซึ่งแย่อยู่แล้วนะครับไม่สามารถ ที่จะกระเตื้องขึ้นมาอนาคตของยุโรปรวมทั้งอนาคตของนาโต้จะงอนแง่นลงนะครับในขณะที่ทางสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะบรรลุนะครับข้อตกลงสันติภาพ กับรัสเซียในกรณีของสงครามยูเครนที่ดำเนินมาเป็นเวลา 3 ปีโดยการเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกา กับรัสเซียนั้นไม่มีตัวแทนของสหภาพยุโรป ไม่มีตัวแทนของนาโต้ หรือไม่มีตัวแทนของยูเครนเข้าร่วมด้วยนะครับทำให้ ทาง ยุโรปหรือว่าเยอรมนีตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองถูกโดดเดี่ยวและต้องหาทางอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพา สหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา หลายสิบปีที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาให้ความคุ้มครองยุโรปในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าในเรื่องของทางด้านการทหารหรือพูดในแง่หนึ่งนะครับสหรัฐอเมริกาใช้ยุโรป เพื่อที่จะปิดล้อมนะครับรัสเซียทางด้านการทหารอันนำมาสู่วิกฤตการณ์ที่ร้ายแรงมากของสงครามยูเครนซึ่งสร้างผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจต่อความมั่นคงของยุโรปอย่างรุนแรงอย่างไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับนับตั้งแต่สงครามเย็น ผู้นำของสหภาพประชาธิปไตยคริสเตียนนะครับหรือ Christian Democratic Union นะครับซึ่งเป็นพรรคใหญ่ นะครับ จะก้าวขึ้นมาเป็น นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของยุโรป ในช่วงเยอรมนีกำลังขัดแย้งแตกแยกในประเด็นผู้อพยพนะครับ รวมทั้งเรื่องความมั่นคงเยอรมนีนะครับอย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบ กำลังตกอยู่ในการเผชิญหน้ากันระหว่าง สหรัฐอเมริกากับรัสเซียและ จีนนะครับ หลังการล่มสลายของพรรคร่วมรัฐบาลในยุคของโอลาฟ โชลส์ แมชนะครับผู้นำพรรค CDU วัย 69 ปีให้คำมั่นกับผู้สนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลที่ทำให้เยอรมนีมีตัวตนในยุโรปอีกครั้งเพื่อให้โลกเห็นว่าเยอรมนีมีการปกครอง ที่น่าเชื่อถืออีกครั้งนะครับ ด้านผู้นำโลกนำโดยประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ และอีลอน มัสก์ซึ่งสนับสนุนพรรคทางเลือกแห่งเยอรมนีนะครับหรือ Alternative for Deutschland นะครับซึ่งเป็น พรรคขวาจัดที่ทำคะแนนมาเป็นอันดับ2ในการเลือกตั้งครั้งนี้โพสต์แสดงความยินดีต่อชัยชนะของฝ่ายอนุรักษ์นิยมบนโซเชียลมีเดีย ใน ผลโพลจากสื่อ ZDF ชี้ว่าพรรคสหภาพประชาธิปไตยคริสเตียนและพรรคสหภาพสังคมคริสเตียนซึ่งเป็นพรรคลูกพี่ลูกน้องกันนะครับชนะเลือกตั้งด้วยคะแนนโหวต 28.4% ตามด้วยพรรค AFD ที่มีนโยบายหรือว่ามีอุดมการณ์ขวาจัด ที่ได้คะแนน 20.4% ส่วนพรรคสังคมประชาธิปไตยหรือ SDP ของโอลาฟ โชลส์ มาเป็นอันดับ 3 ด้วยคะแนน 28% ขณะที่ปีนี้นะครับชาวเยอรมันนีออกมาใช้สิทธิ์มากเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ปี 1990 ที่ 83% นะครับตามข้อมูลของ Exit Poll พรรคการเมืองกระแสหลักต่างปฏิเสธที่จะทำงานร่วมกับพรรคขวาจัดเยอรมนีซึ่งทำคะแนนสูงกว่าเกือบเท่าตัวในการเลือกตั้งครั้งก่อน โดยอลิส วีเดลนะครับหัวหน้าพรรค AFD กล่าวกับผู้สนับสนุนว่าครั้งหน้าเราจะมาเป็นที่หนึ่ง ความท้าทายต่อไปคือการจัดตั้งรัฐบาลร่วมของนายแมสซึ่งอาจจะกินเวลายาวนานและไม่มีความชัดเจนว่า จะต้องการมากกว่าหนึ่งพรรคเพื่อจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ซึ่งอาจทำให้นายกโชลส์ ต้องปฏิบัติหน้าที่รักษาการเป็น ผู้นำเยอรมนีไปอีกหลายเดือนเลยทีเดียวฟรีดริช เมิร์ชนะครับผู้นำพรรคสหภาพประชาธิปไตยคริสเตียนที่ชนะการเลือกตั้งในประเทศเยอรมนี ประกาศจุดยืนชัดเจนว่าเยอรมนีต้องพึ่งพาตนเองและสร้างความเป็นอิสระจากสหรัฐอเมริกา พร้อมวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อยุโรปรวมทั้งต่อวิกฤต ยูเครนการแทรกแซงจากวอชิงตันไม่ได้สร้างความเสียหาย น้อยไปกว่าการแทรกแซงจากมอสโก นี่คือสิ่งที่เมอร์สกล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อคืนวันอาทิตย์พร้อมระบุว่ารัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบันแทบไม่สนใจชะตากรรมของยุโรป เยอรมนีจึงต้องเสริมศักยภาพด้านการป้องกันประเทศและค่อยๆสร้างความเป็นอิสระจากสหรัฐ ผู้นำพรรค CDU ซึ่งได้รับ คะแนนนำ 28.5% และมีแนวโน้ม จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของทรัมป์ที่เรียกร้องให้พันธมิตรยุโรปจ่ายส่วนแบ่งที่เป็นธรรมในค่าใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศและนาโต้รวมถึงการ กลับลำนโยบายของรัฐบาลไบเดนด้วยการเปิดเจรจากับรัสเซียโดยตรง โดยไม่สนใจท่าทีของยูเครนและสหภาพยุโรป อย่างไรก็ตามนะครับทรัมป์ได้แสดงความยินดีกับชัยชนะของพรรค CDU ผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social โดยระบุว่า เช่นเดียวกับสหรัฐประชาชนชาวเยอรมัน เบื่อหน่ายกับวาระที่ไร้สามัญสำนึกโดยเฉพาะในเรื่องพลังงานและการย้ายถิ่นฐาน ซึ่งดำเนินมาเป็นเวลาหลายปี ใน ขณะเดียวกันนะครับอีลอน มัสก์พันธมิตรคนสำคัญของทรัมป์ ได้แสดงการสนับสนุนพรรคทางเลือกเพื่อเยอรมนีที่มีนโยบายต่อต้านผู้อพยพ ซึ่งได้คะแนนเป็นอันดับ2ในการเลือกตั้งครั้งนี้ นักวิเคราะห์มองว่าท่าทีของเมอร์สสะท้อนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในนโยบายต่างประเทศของเยอรมันที่อาจนำไปสู่การปรับความสัมพันธ์ครั้งใหญ่ ของสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก หลังจากการเลือกตั้งผ่านไปโอลาฟ โชลส์ก็รู้ชะตากรรมของตัวเองดีนะครับ ว่าจะต้องกลายเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ของเยอรมนี มาดูผลงานของเขาว่าบริหารเยอรมนี ยอดแย่อย่างไรเพราะว่าเศรษฐกิจของเยอรมนี ใกล้ล่มสลายเลยทีเดียว เยอรมนี ปัจจุบันนี้กำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน โดย GDP เติบโตเพียงประมาณ 0.57% ต่อปี ภายใต้การนำของโชลส์นะครับนี่คือ ผลงานที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่สหภาพยุโรปก่อตั้งขึ้นมา ส่วนแบ่งของเยอรมนีในเศรษฐกิจโลกลดลงถึงระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 3.08% เมื่อวัดจากความเสมอภาคของอำนาจซื้อนะครับหรือว่า purchasing power parity นะครับตามข้อมูลของ World Bank และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดอย่าง Volkswagen BMW และ Mercedes-Benz ต่างก็ประสบกับกำไรที่ลดลง 1 ใน 3 ในปี 2024 ที่ผ่านมา เนื่องจาก การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจากจีน และการตัดสินใจของโชลส์ที่ยกเลิกเงินอุดหนุนสำหรับผู้ซื้อรถ EV ซึ่งทำให้ตลาดภายในประเทศหดตัวลงถึง 27% การที่เยอรมนีมีส่วนร่วมในวิกฤตยูเครนทำให้ คลังอาวุธของประเทศร่อยหรอลงอย่างรุนแรง ชาวยุโรป และชาวยูเครนไม่มีอะไรเหลือในคลังอาวุธแล้วนะครับอามิน แพปเปอร์เจอร์นะครับ CEO ของ Rheinmetall นะครับกล่าวกับ The Financial Times เมื่อ เดือนกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมา รัฐบาลของโอลาฟ ชอลส์นะครับได้ให้คำมั่นที่จะเพิ่มค่าใช้จ่าย ด้านการป้องกันประเทศสูงถึง 95,000 ล้านดอลลาร์ การใช้งบประมาณด้านการป้องกันในอนาคตอาจบังคับให้มีการเพิ่มภาษี ซึ่งจะสร้างความปั่นป่วนทางการเมือง อย่างแน่นอนเลยทีเดียว ท่าทีของโชลส์ที่มีต่อรัสเซียและการสนับสนุนสหภาพยุโรป อย่างไม่ลังเลได้ก่อให้เกิดความไม่พอใจในประเทศโดยพรรค AFD ได้รับความนิยมเพิ่ม การคว่ำบาตรรัสเซียที่สร้างความเสียหายต่อตัวเองของโชลส์ ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากซาร่า วาเกนเกชนะครับ ซึ่งยังประณามการเพิกเฉยของเขา ต่อการก่อวินาศกรรม Nord Stream อีกด้วย ก็ต้องจับตาดู ความเคลื่อนไหวของ เยอรมนี ว่าจะมีการ วางตัวเอง อย่างไรหลังจากที่ มีการเจรจายุติสงครามยูเครนลงเนื่องจากว่า ในช่วงที่ผ่านมาเยอรมนี ก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่ให้เงินสนับสนุนนะครับ ให้กับยูเครน มากที่สุดนะครับเนื่องจากว่ากระเป๋าหนักที่สุด ก็ต้องจ่ายมากที่สุดเยอรมนีร่วมหัวร่วมท้ายกับ อังกฤษฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็น3เสาหลักของยุโรปที่ให้ความช่วยเหลือกับยูเครนมากที่สุดในการทำสงคราม เพื่อที่จะทำให้รัสเซียอ่อนแอลงส่วนสหรัฐอเมริกา ซึ่งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือก็เป็นผู้ที่ให้เงินมาก ที่สุดนะครับ แต่ว่าเวลานี้นะครับหลังจากที่สงครามดำเนินไปเป็นเวลา3ปีทางรัสเซียได้เปรียบในสมรภูมิรบ และยูเครนแทบที่จะมีกองกำลังทหารเหลืออยู่นะครับเพื่อที่จะรบกับทางด้านรัสเซีย แม้ว่าจะส่งอาวุธนะครับส่งเงินให้ความช่วยเหลือ ก็จะไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าส่งอาวุธไป ไม่มีทหารเป็นคนใช้นะครับ ยกเว้นว่าทางนาโต้จะส่งกองกำลังทหารเข้ามา แม้ว่านาโต้จะส่งกองกำลังทหารเข้ามาหรือว่าเพิ่มอาวุธเท่าใดก็ตาม ก็จะไม่มีผลนะครับในการเปลี่ยนรูปการของ การรบในสมรภูมิเพราะว่ากองกำลังของทางด้าน รัสเซียมี ความเข้มแข็ง มากเลยทีเดียว ทำให้ทรัมป์นะครับจำใจนะครับหรือว่าต้องยอมนะครับที่จะ ยุตินะครับสงครามยูเครนแต่ว่าการเจรจายังคง อยู่ในระยะ หรือว่าอยู่ในขบวนการอยู่หลังจากที่มีการพบปะกันระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐมาโก รูบิโอ รวมทั้งรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟที่กรุงริยาดนะครับเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่ง การ พบปะเจรจานี้ถือว่าเป็นการพูดคุยกันครั้งแรกเลยทีเดียว เพราะว่าตลอดระยะเวลา3ปีที่ผ่านมารัฐบาลของโจไบเดน ไม่ต้องการที่จะพูดคุยหรือว่าเจรจาใดๆกับทางด้านรัสเซียนะครับยื่นกรานให้รัสเซียต้องถอนทหารจากยูเครนอย่างเดียวพร้อมมาตรการ sanction และมาตรการยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียไปกว่า 300,000 กว่าล้านก่อนหน้านั้นรัฐบาลของ บารักโอบามาก็มีการยกเลิกนะครับความสัมพันธ์ทางการทูตหลายระดับกับทางด้านรัสเซีย ตอนนี้สถานการณ์เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับเริ่มที่จะมี dialogue หรือว่ามีการพูดคุยกัน ระหว่างรัสเซียกับทางด้านสหรัฐอเมริกา แต่ประเด็นปัญหาคือยูเครนเป็นประเทศที่อยู่ในยุโรปเป็น แม้ว่าจะอยู่ในยุโรปตะวันออกก็ตามแต่ว่าก็มีผลกระทบนะครับต่อประเทศนาโต้ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด32ประเทศ ว่าจะเอาอย่างไง ต่อไป รวมทั้งเยอรมนีอีกด้วยการที่เยอรมนีร่วมหัวจมท้ายกับสหรัฐอเมริกา ในการช่วยยูเครนทำสงครามตัวแทนกับทางด้านรัสเซียก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อเศรษฐกิจ หรือว่าผลประโยชน์ของเยอรมนีเพราะว่าที่ผ่านมาอุตสาหกรรมของเยอรมนี เข้มแข็งหรือว่ามีความสามารถในการแข่งขัน ได้ก็เนื่องจากว่า ได้ supply พลังงานราคาถูกจากทางด้านรัสเซีย ท่อก๊าซ Nord Stream นะครับที่ส่งผ่านจากรัสเซีย เข้าเยอรมนีถูกทางสหรัฐอเมริกา bomb เสียหายนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะส่ง เข้าเยอรมนีได้ ทำให้ ราคาพลังงานของเยอรมนีเนี่ยแพงขึ้น3เท่าตัวหรือว่า4เท่าตัวเลยทีเดียวอุตสาหกรรมต่างๆทั้งหลายรวมทั้ง บริษัทต่างๆก็ได้รับผลกระทบนะครับเนื่องจากราคาพลังงานที่สูงขึ้น แทนที่โอลาฟ ชอลส์นะครับ นายกรัฐมนตรี จะพยายามหาทางแก้ไข แต่กลับเพิกเฉย นะครับหันไปพึ่งพาก๊าซ LNG จากทางด้านสหรัฐอเมริกาซึ่งมีราคาแพงกว่านะครับ เดิมทีเนี่ยรัสเซียเป็นผู้ supply พลังงานหลักให้กับเยอรมนี ตอนนี้เยอรมนีต้องหันไปพึ่งพานะครับ แหล่งอื่นๆท่อก๊าซที่ส่งก๊าซจากรัสเซียมาเยอรมนีมี2ท่อด้วยกันก็คือ Nord Stream 1 กับ Nord Stream 2 Nord Stream 1 ถูก ก่อวินาศกรรมนะครับไม่สามารถใช้งานได้ ตั้งแต่ เดือนกันยายนปี 2022 นะครับ ไม่กี่เดือนนะครับหลังจากที่ สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนปะทุขึ้นมา ทางสหรัฐอเมริกา รวมทั้งอังกฤษนะครับวางแผนทำลาย Nord Stream 1 เพื่อที่จะตัด นะครับ การ supply พลังงานจากรัสเซียมาเยอรมนีรวมทั้งยุโรปอีกด้วย ทำให้เยอรมนีกับยุโรปต้องพึ่งพา พลังงานจากทางด้านสหรัฐ รวมทั้งนะครับจุดประสงค์ที่ลึกไปกว่านั้นก็คือไม่ต้องการให้รัสเซียมีอิทธิพลเหนือ เยอรมนีในอำนาจการต่อรองนะครับพูดง่ายๆว่าตัด ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเยอรมนี ซึ่งก็เป็น เป้าหมายทางด้านยุทธศาสตร์แต่ไหนแต่ไรของ สหรัฐอเมริกากับอังกฤษนะครับที่ต้องสกัดไม่ให้เยอรมนีกับรัสเซียสามารถจับมือกันได้เพราะว่า เยอรมนีมีความเข้มแข็งทางด้าน เทคโนโลยีและอุตสาหกรรมแต่ว่ารัสเซียมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะยิ่งพลังงาน แร่ธาตุที่หายาก ต่างๆทั้งหลายยูเรเนียมนะครับรัสเซียมีครบ รัสเซียมีทรัพยากรธรรมชาติรวมกัน ถ้าตีเป็นตัวเงินนะครับประมาณ75ล้านล้านเหรียญเพราะฉะนั้นเอง ถ้าหากว่าทำลายเยอรมันทำลายรัสเซียได้ทางสหรัฐอเมริกาอังกฤษก็หวังที่จะเข้าไปฮุบ ทรัพยากรธรรมชาติของทางด้านรัสเซีย เยอรมนีเองความจริงนะครับสามารถที่จะ ติดต่อกับทางด้านรัสเซียขอซื้อ ก๊าซธรรมชาติได้ผ่าน Nord Stream 2 นะครับท่อที่ 2 ซึ่งได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังคงสามารถที่จะส่งก๊าซให้กับ เยอรมนีได้แต่ว่าโอลาฟ ชอลส์ ไม่ได้กระทำอะไรนะครับเท่ากับเป็นการฆ่าตัวตาย นอกจากนี้เยอรมนีตั้งแต่สมัยของแองเกลาเมอร์เคิลอยู่แล้วก็มีนโยบาย เสรีในเรื่อง immigration ทำให้เยอรมนีตอนนี้กลายเป็น แดนสวรรค์ของพวก อพยพเข้ามาอย่างผิดกฎหมายบ้างถูกกฎหมาย แต่ว่า เข้าไปแล้วเราสร้างความปั่นป่วนทางด้านสังคม มีเหตุทะเลาะวิวาทมีเหตุการก่อ อาชญากรรมนะครับ ทำลายโครงสร้างทางด้านสังคมและก็ทางรัฐบาลก็ต้อง แบกภาระ ช่วยเหลือในการใช้จ่ายนะครับ เยอรมนีระยะหลังก็มีนโยบายที่ต่อต้านเรื่องสิทธิเสรีภาพ ความคิดเห็นโดยเฉพาะยิ่ง ใครที่แสดงความคิดเห็นว่าต้องการยุติสงครามยูเครนหรือว่ารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับทางด้านรัสเซีย ก็จะถูกโจมตีนะครับโดยเหตุนี้เองพรรค Alternative for Germany ซึ่งเป็นพรรคที่มีนโยบายต่อต้านผู้อพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย มีนโยบายที่ต้องการรื้อฟื้นนะครับความสัมพันธ์ กับทางด้านรัสเซียนะครับไม่ต้องการ มีส่วนร่วมกับนาโต้ จึงได้รับ ความนิยมจากชาวเยอรมนีนะครับเพิ่ม มากยิ่งขึ้นเพราะว่าลำบากมามากนะครับ จากสมัยของโอลาฟ ชอลส์นะครับตลอดระยะเวลา 3 ปีกว่า ที่ผ่านมาที่เศรษฐกิจของเยอรมนีตกต่ำนะครับ อยู่ในภาวะ recession นะครับเศรษฐกิจติดลบ หรือยังเก่งได้แค่ 0% เท่านั้นเองในขณะที่เศรษฐกิจของรัสเซีย มีอัตราการขยายตัวหรือว่าเติบโต ที่ 4% นะครับการ sanction รัสเซีย ยิ่งทำให้รัสเซียมีความเข้มแข็งขึ้นนะครับในขณะที่ทางเยอรมนีเองอ่อนแอลง
สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ